ใครชอบกินไก่ทอดกันบ้างคะ วันนี้ที่บ้านหม่ำทำไก่ทอดมาฝากค่ะใช้ไก่สดหนึ่งตัวค่ะ
ใช้
ไก่สดของเราวันนี้จะหนักประมาณสองโลครึ่งนะคะ แล้วก็เราจะใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบเตยลงไปในท้องไก่ค่ะเวลานำไปต้มไก่ของเราก็จะหอมแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วยค่ะ
เวลา
เราก็จะมาเตรียมต้มน้ำกันเลยนะคะ มันจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดร้อนๆเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วเราก็นำไก่ขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาผ่าไก่กันค่ะ เราจะผ่ากลางก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆสับเป็นชิ้นค่ะ สับเป็นชิ้นเล็กใหญ่ก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แหม่มจะหั่นเป็นชิ้นไม่ใหญ่นะคะ เพื่อเวลาทอดแล้วนำไปปรุงรส เนื้อไก่จะเป็นชิ้นๆหลุดออกมา จะซึมซับเครื่องปรุงได้มาก จะได้รสชาติเวลาทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราใส่น้ำมันลงกระทะได้เลยค่ะ
จาก
แล้วนำไก่ที่เราสับไว้ลงมาทอดค่ะ ทอดกลับไปกลับมาให้หนังไก่กรอบเหลืองดีนะคะ แต่ข้างในก็ยังมีความนิ่มอยู่ ตอนนี้เราได้ไก่แบบที่ต้องการแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะเหลือน้ำมันไว้ในกระทะนิดนึงนะคะ มาถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วค่ะ เราจะใส่ไก่ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาล น้ำปลา และพริกไทยป่นค่ะไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนนะคะ
ผัดต่อไป
ให้เครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อไก่ให้หมดค่ะ ได้เมนูไก่ทอดคั่วเค็มแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ